สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนมร่วมมือกับจังหวัดนครพนมจัดงานนครพนม DNA 2568 แสงพระเมตตาส่องฟ้านครพนม ระหว่างวันที่ 24-26 ธันวาคม 2568 ณ ลานพระยาศรีสัตตนาคราช เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์วัฒนธรรม และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัด ภายใต้แนวคิด 5 Must ชูอัตลักษณ์นครพนม นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ประเพณีวัฒนธรรม อาหารท้องถิ่น สินค้าOTOP และการบริการที่พัก
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ที่นี่นครพนมนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าเรื่องของการสร้างอัตลักษณ์เมืองหรือ DNA นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้เป็นการกระตุ้นและนำสิ่งดีๆนะครับของบ้านเราให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบว่าสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์สำคัญบ้านเรามีอะไรบ้าง นอกจากเรื่องของสภาพภูมิประเทศที่งดงาม นอกจากเรื่องของศิลปวัฒนธรรมและความหลากหลายนะครับ นี่คือความงดงามของนครพนม เราได้มีการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายภาพ กิจกรรมที่หลากหลายและที่สำคัญด้วยสภาพภูมิประเทศที่เหมาะสมนะครับ จะทำให้เราสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่นะฮะเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงบ้านเรานะครับ เป็นเมืองเขาเรียกอะไรฮะเป็นเมือง ที่มีความปลอดภัยสูงมากนะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องอาชญากรรมอะไรของบ้านเรานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นจะได้เห็นว่านะครับความพร้อมนะครับในเรื่องของจิตใจของชาวนครพนมนะครับ ที่เราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักนะครับ มีอย่างเพียงพออาหารการกินนะครับ และที่สำคัญหัวใจของชาวนครพนมต้อนรับนักท่องเที่ยวเสมอครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพนะครับ ไม่ว่าจะทราบข้อมูลจากแหล่งใดก็ตามนะครับ ถ้าอยากเห็นความงดงามในท่ามกลางบรรยากาศของธรรมชาติ ในท่ามกลางของความน่าอยู่ของนครพนม อยากจะเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติบ้านเราเดินทางสะดวกนะ เรามีสนามบินมากกว่า 5 ไฟล์ต่อวันนะครับ เรามีถนนหนทางที่สะดวกสบาย เรื่องโรงแรมมีทุกระดับนะครับ บริการประทับใจนะครับ อาหารมีทุกประเภทนี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวน ถ้าอยากชิลๆสบายๆนะครับ มาไหว้ พระธาตุพนมได้นะครับ มาบูชาพญาสัตนาคได้นะครับ นอกจากนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเราอีกมากมาย และที่สำคัญหัวใจเนี่ยนี่เป็นตัวแทนนะครับของพี่น้องชาวนครพนมเพื่อต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในส่วนพื้นที่นะครับเราจัดที่ลาน ผมใช้คำว่าอะไรดีฮะ ชาวบ้านชอบจะเรียกว่าลานมาบูชาพญานาคอ่ะ พูดแบบง่ายๆได้ไหมว่าเราทำที่นี่นะครับ นอกจากนั้นเองจะเห็นนะฮะเรียกว่าความเขาเรียกความหลากหลาย ความเป็นพหุชนนะครับ ความเป็นพหุชน ยนนาค ยนทากยนธาตุนาคโขงนะครับ จะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศทุกๆบรรยากาศที่นครพนมครับ